บ่มนะครับผม สวิงก็ไม่ได้ออกมา ขาดไปตัวนึงครับ ใจเย็นใจเย็น เป็นโลด้วยครับตัวนี้ ปากสุดปากกระชังตักเอา ใจเย็นใจเย็น เย็น สายน้อยครับ สาย4 ปอนด์ เรียบร้อยครับ โอ้ขาดไปตัวหนึ่ง ครับ ขาดไปตัวหนึ่งครับเพราะได้มัดเซฟ ตัวนี่คือว่าสู่ปันใด เบ็ดกับตัวน้อยปลดยาก นี่ครับผม ได้หนึ่งแล้วครับผม ก็ได้กินเป็นนิ้นใหญ่โดนแล้ว นะครับ ขาดไปตัวหนึ่งเสียดาย